ไงอรุณสวัสดิ์ครับป๊า
โอ้ย ตั้งแต่ไก่โหเลยจิมมี่ นั่นใช่แกหรือเปล่า
ใช่ครับ
เจ็ดเหตุผลว่าทำไมไม่ต้องปลุกพ่อของคุณ ข้อแรกแอบเครียด
Morning, Daddy.
จะไม่มาปลุกกูสักวันจะไม่ได้ได้ยังไง ข้อสองเช้าที่น่ากลัว
Morning, Daddy.
จิมมี่ ข้อสามอาจมีแขกสำคัญ
Morning, Daddy. พ่อไปไหนอะ
ไงจิมมี่
พ่อง
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ โจะโจะ
พ่อง
ข้อสี่จำศีล
Morning, Daddy. ไงเอาหายเฉยพ่อฮะ
นี่ก็ลำบากกูเหลือเกินเนี่ย ไอ้จิมมี่ฟังห้ามปลุกพ่อไปอีก อีกที
ไงงั้น
ไม่เป็นไรจิมมี่ ยังไงพ่อก็ยังรักลูกเสมอนะ ข้อห้าแกล้งเป็นคนอบอุ่น
Morning, Daddy. ไงเอาหายเฉยพ่อฮะ นี่เรียกหาพ่อแล้วนะฮะ ถึงจะเรียกว่าพ่อฮะ พ่อ ไม่อยู่พ่อฮะขอตังค์เติมทูหน่อย อะ
ไงจิมมี่ ไปหาพ่อใหม่ซะลูก ข้อหกอาจทำให้เป็นโรคหัวใจ
Morning, Daddy. เอาอยู่เฉย
มาใกล้ๆจิมมี่
เรียกหาพ่อเหรอฮะ
ใกล้อีก
อีกไกลแค่ไหนคือใกล้ฮะ
ใกล้อีก
แค่ไหนถึงเรียกว่าพอฮะ พ่อฮะ
ข้อเจ็ดวัยรุ่น
Morning, Daddy.
หืม ไอ้จิมมี่ มึงจะปลุกหาพ่อมึงอะไรนักหนาเนี่ยมึงมานี่ดิ ถ้าพ่อเข้ามาอีกก้าวหนึ่งนะพ่อนะผมสาบานได้เลยกูยันฮีมึงแน่นอน หากคุณผู้ชมชอบคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยการกดปุ่มสีแดงกันด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาติดตามกันใน Facebook ด้วยล่ะขอบคุณนะครับ